รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะรายการเสน่ห์ธรรมพาคุณผู้ชมนะคะมาเยี่ยมชมวัดต่างๆวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่วัดหัวอ่างสามัคคีอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งวัดแห่งนี้ติดชายแดนกัมพูชาค่ะ
ก็ขอเจริญพรมายังคุณโยมทั้งหลายที่ได้ดูรายการนี้ขณะนี้อยู่ อาตมาภาพในนาม เจ้าอาวาสวัดหัวอ่างสามัคคีหมู่ที่ห้าตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ในนามของพระอธิการบุญมีฐานุตโม ซึ่งคุณโยมได้เห็นภาพเหล่านี้ วัดตรงนี้เป็นวัดอยู่ติดเขตชายแดนไทยกัมพูชา ได้ประกาศตั้งเป็นวัดขึ้นในทางพระพุทธศาสนาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ด้าน วัตถุเสนาสนะต่างๆไม่เป็นไปด้วยความสะดวกเพราะเป็นวัดอยู่ในถิ่นชนบทห่างไกลจากความเจริญ แต่ก็เป็นวัดที่ถูกกฎหมายทางมหาเถรสมาคมแล้ว ด้านเสนาสนะจะเป็นกุฏิของพระภิกษุสามเณรปัจจุบันนี้มีพระทั้งหมดอยู่ หกรูปสามเณรอยู่สามองค์ด้วยกัน เวลาฝนตกแต่ละครั้ง ฝนมันจะย้อยลงมาโยงยังสามเณรพระภิกษุที่จำกุฏิซึ่งเป็นหญ้า ศาลาปฏิบัติธรรมก็ล้วนแล้วแต่ยังไม่เป็นไปด้วยความสะดวก ทำวัดเช้าวัดเย็นเมื่อถึงฤดูกาลหน้าฝนต้องขยับ หนีฝน ไปหาที่ พอทำกิจกรรมได้ขณะนี้อาตมาภาพเอง ก็ตัดสินใจสร้างอุโบสถขึ้นหนึ่งหลังเพื่อเป็นสถานที่บำเพ็ญสังฆกรรมให้กับ ชุมชนอยู่ใกล้เรียนเคียงมีทั้งหมดอยู่ หกเจ็ดหมู่บ้านด้วยกันไม่มีอุโบสอุโบสถที่จะให้พระภิกษุได้ประพฤติบำเพ็ญสังฆกรรมกัน แม้นกุฏิจะยังไม่สมบูรณ์แต่สิ่งหัวใจหลักๆทางพระพุทธศาสนาของชุมชนอยู่ใกล้เคียงถิ่นนี้ต้องการให้มีอุโบสถ เมื่อมีอุโบสถแล้วก็จะเป็นสถานที่บวชลูกหลานชาวบ้านชุมชนในละแวกนี้ เพราะฉะนั้นอาตมาภาพเมื่อมีโอกาสได้รับศรัทธาจากคุณโยมเตียงคำจันสุขเป็นผู้ให้การอุปถัมภ์รายการนี้อยากจะขอเชื้อเชิญเจริญพรคุณโยมผู้มีใจเป็นมหากุศลร่วมสร้างอุโบสถนี้ให้เป็นสถานที่บำเพ็ญสังฆกรรมให้กับมวลเหล่าพระสงฆ์ในเขตชุมชนเจ็ดชุมชนด้วยกันที่ยังไม่มีอุโบสถที่จะได้บำเพ็ญกัน ขอเรียนเชิญขอเจริญพรคุณโยมมาสร้างอุโบสถหลังนี้ให้แล้วเสร็จตามเจตนาวัตถุประสงค์ยัง วัดอยู่ในถิ่นชนบท ติดเขตชายแดนไทยกัมพูชาซึ่ง กันดารอย่างมากๆคุณโยมหวังว่าคุณโยมได้ดูภาพเหล่านี้แล้วก็คงจะเป็นวัดหนึ่งที่จะอยู่ในความทรงจำและคิดว่าคุณโยมทั้งหลายที่ใคร่บุญใคร่กุศลแสวงบุญแสวงมหาอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ใส่ตนเองนั้นก็ขอเชิญชวนคุณโยมวัดนี้อาตมาภาพขอฝากไว้ในความทรงจำว่าต้องการให้คุณโยมมาช่วยบูรณะมาช่วยกันส่งเสริม ขอ ดังที่โยมได้เห็นภาพต่างๆตามที่ออกทางรายการนี้เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นแต่ก็ยังว่าคุณโยมมันอยู่ไกลจากความเจริญการสร้างอุโบสถการสร้างกุฏิต่างๆเป็นไปด้วยความลำบากเป็นไปด้วยความยุ่งยากเพราะมันห่างไกลจากถิ่นความเจริญอยู่พอประมาณดังนั้นอาตมาภาพขอฝากวัดหัวอ่างสามัคคี ในฐานะว่าอาตมาภาพเองก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่นี้ด้วยฝากไว้ในความทรงจำฝากไว้ในศรัทธาที่คุณโยมมีคุณโยมเคยสร้างที่วัด อื่นๆแล้ววัดนี้อีกวัดหนึ่งขอให้คุณโยมเอาไว้พิจารณาเมื่อคุณโยมพิจารณาแล้ว ถ้วนถี่แล้วอยากจะทำบุญหรืออยากจะไปด้วยตนเองก็ตามหมายเลขโทรศัพท์ของอาตมาภาพขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้โทรบอกอาตมาก่อนล่วงหน้าแล้วคุณโยมที่จะต้องไปก็ต้องไต่ถามเส้นทางให้เรียบร้อยซะก่อนขอเชิญชวนนะคุณโยมขอเรียนเชิญแล้วก็วัดนี้อีกเช่นกันเมื่อถึงฤดูกาล เทศกาลเดือนเมษาทางวัดจัดอบรมปฏิบัติธรรมบวชพระสงฆ์องค์สามเณรบวชภาคฤดูร้อนทุกปีทุกปีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาจะมีเด็กเยาวชนมัธยมหนึ่งถึงมัธยมหกมาอบรมประพฤติปฏิบัติธรรมกันตลอดแต่สถานที่นั้นเป็นไปด้วยความลำบากแต่ต้องการที่จะปลูกฝัง ศีลธรรมคุณธรรมให้กับชุมชนเด็กเยาวชนในถิ่นชุมชนต่างๆซึ่งอยู่ในละแวกนี้เพราะฉะนั้นการสร้างเสนาสนะก็เลยเป็นไปด้วยความล่าช้านอก นอกจากนี้แล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆที่เป็นหลักๆทาง พระพุทธศาสนาก็คือการเข้าห่มนุ่งขาวห่มขาววันมาฆะ วันอาราสาหบูชาวันวิสาขบูชาต่างๆวัดนี้อีกวัดหนึ่งเป็นสถานที่รองรับ ประพฤติปฏิบัติธรรมมาตลอดด้านเสนาสนะดังคุณโยมได้เห็นจะเป็นห้องน้ำ จะเป็นกุฏิพระภิกษุสามเณรจะเป็นศาลาประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ทำกิจวัตรประจำวันสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นก็ยังเป็นไปด้วยความไม่บริบูรณ์ขอเชิญชวนนะฮะคุณโยมเรียนเชิญคุณโยมร่วมสร้างวัดอยู่ในถิ่นชนบทวัดอยู่ในถิ่นกันดารติดเขตชายแดนกัมพูชาโดยติดต่อยังหมายเลขโทรศัพท์ของอาตมาภาพ ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้หวังว่าคุณโยมคงจะให้ความร่วมมือและให้ความสนใจให้ความเมตตากับทางวัดด้วยการร่วมบริจาคทรัพย์ของคุณโยมอันมีค่าเพื่อนำมาซึ่งสร้างเสนาสนะหรือจะเป็นมหาบุญคืออุโบสถที่คุณโยมได้เห็นนี้ คุณโยมไม่จำเป็นต้องมาก แต่ขอศรัทธาที่คุณโยมมีต่ออุโบสถหลังนี้จะเป็นบุญอันยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของคุณโยมด้วยการที่เป็นเจ้าภาพร่วมกันตอนนี้อาตมาภาพต้องการโครงหลังคาอุโบสถอย่างมากๆเชิญเป็นเจ้าภาพกระเบื้องเชิญเป็นเจ้าภาพ เหล็กเส้นเชิญเป็นเจ้าภาพปูนเชิญเป็นเจ้าภาพ ทรายหินและสิ่งของต่างๆจะเป็นเจ้าภาพหน้าต่างอุโบสถจะเป็นเจ้าภาพประตูอุโบสถเมื่อคุณโยมมีเจตนาแล้วอาตมาภาพก็จะได้จารึกชื่อของคุณโยม วงญาติของคุณโยมเอาไว้จารึกเอาไว้ตราบทั่วการและประวัติศาสตร์ คำว่าอุโบสถนี้มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาลมากนักเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ สำเร็จด้วยการ บำเพ็ญสังฆกรรมของเหล่าพระภิกษุ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่นักแสวงบุญทั้งหลายแล้วก็อยู่ ถิ่นชนบทอีกต่างหากขอเชิญชวนนะฮะคุณโยมเรียนเชิญอาตมาภาพท้ายสุดสุดท้าย ให้คุณโยมได้ดูว่าวัดนี้ต้องการให้คุณโยมเข้ามาช่วยเข้ามา ส่งเสริมเข้ามาช่วยกันสนับสนุนสร้างอุโบสถ ในเขต มีทั้งหมดอยู่ติดเขตวัดหัวอ่างสามัคคีแห่งนี้มีอยู่เขตหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมีร้อยกว่าหลังคาเรือนแต่ทีนี้ทางนู้นเขาก็เป็นที่พักสงฆ์แต่วัดหัวอ่างเป็นวัดที่ถูกต้องแล้ว ดังบัญชีรายชื่อคุณโยมพร้อมที่จะโอนไปสร้างคุณโยมก็โทรบอกอาตมาภาพแล้วก็จะมีใบอนุโมทนาบัตรออกตอบรับให้คุณโยมได้ทราบว่าถึงแล้ว ขอให้คุณโยมจงเห็นวัดนี้เป็นอีกวัดหนึ่งที่อยู่ในใจที่อยู่ในความเลื่อมใสของคุณโยมวัดอยู่ติดเขตชายแดนไทยกัมพูชาคือวัดหัวอ่างสามัคคีหมู่ที่ห้าตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ดังนั้นอาตมาภาพขออำนวยอวยชัยให้คุณโยมที่คิดว่าจะสร้างอุโบสถและเสนาต่างๆท้ายสุดสุดท้ายอาตมาภาพขออนุโมทนาสาธุไปกับคุณโยมเจียงคำจันสุขซึ่งให้การอุปถัมภ์ในครั้งนี้พร้อมกับท่านผู้ชมทั้งหลายที่ได้ติดตามชมอาตมาภาพอย่างนี้จงมีแต่ความเจริญมีความสุขมีอายุมั่นยืนยาวนานมีพละพลังอันแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บหมู่เวรอย่าได้เห็นหมู่มารอย่าได้ต้องขอให้อยู่เย็นเป็นสุขในที่ทุกฐานมีอายุมั่นขวัญยืนผิวพรรณเปล่งปลั่งอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ พิพัฒมงคลเจริญพรมาคุณโยม
ค่ะคติธรรมช่วงท้ายรายการ การพูดอย่างสร้างสรรค์จะช่วยสร้างบรรยากาศในการทำงานที่ดีค่ะ